อุทยานการเรียนรู้เทศบาลนครหาดใหญ่ เริ่มต้นจากการที่ทางเทศบาลนครได้ร่วมมือกับ TK Park เพื่อเพิ่มขนาดพื้นที่และขยายการบริการให้เข้าถึงชุมชน จึงได้เปิดพื้นที่ใหม่บริเวณหอนาฬิกา พร้อมทั้งพัฒนาคลังความรู้ให้ทันสมัยมากยิ่งขึ้น ภายใต้แนวคิด ห้องสมุดมีชีวิต ด้วยความที่หาดใหญ่คือศูนย์กลางของการค้าและการท่องเที่ยว และชุมชนรอบ TK Park หาดใหญ่คือตลาดสด ซึ่งมีความหลากหลายทางวัฒนธรรม TK Park หาดใหญ่ทราบความต้องการของคนในพื้นที่ ว่าต้องการใช้ภาษาต่างประเทศ สื่อสารกับกลุ่มคนที่แวะเวียนเข้ามา โดยเฉพาะภาษาจีน ภาษามลายู และภาษาอังกฤษ จึงเกิดความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์จัดทำโครงการและกิจกรรมอบรม เกี่ยวกับภาษาเพื่อการสื่อสารที่เน้นการปฏิบัติ ผู้ที่เข้าอบรมสามารถนำความรู้ด้านภาษาไปใช้สื่อสารได้จริง จนมีการเสนอให้ทางอุทยานการเรียนรู้ จัดอบรมภาษาเพิ่มเติม ซึ่งในอนาคตอาจมีการเปิดอบรมภาษาเมียนมาเพิ่มอีกภาษา นับเป็นภารกิจประสานความสัมพันธ์ ระหว่างอุทยานการเรียนรู้กับชุมชนแวดล้อมอย่างมีประสิทธิภาพ เพราะนอกจากจะส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ ให้แก่เยาวชนและประชาชนทั่วไปแล้ว ยังมีกิจกรรมที่ตอบโจทย์วิถีของชุมชน ซึ่งคนในพื้นที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้อีกด้วย